การเติบโตของธุรกิจเสื้อผ้าสำเร็จรูปในอนาคต มีโอกาสเกิดขึ้นเสมอ และไปต่อได้อย่างไม่รู้จบ ตราบใดที่คนเรายังใส่เสื้อผ้า หากทุกคนมองออกไปจะมองเห็นโอกาสอยู่รอบตัว และมองเห็นลูกค้าและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูป การเข้ามาสู่ธุรกิจนี้จึงเป็นเรื่อง ไม่ยากนัก เราเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับคนที่ต้องการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา เราสอนการปรับเปลี่ยนจากการสร้างแพทเทิร์นด้วยกระดาษแบบเดิมๆ เปลี่ยนมาเป็นการสร้างแพทเทิร์นในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ และการเกรดไซส์และวางมาร์กด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ทุกอย่างทำในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ทั้งหมด รวดเร็วแม่นยำ ไม่ต้องเก็บกระดาษให้รกโรงงาน คุณอาจจะเพิ่งเริ่มต้นหรือทำอยู่แล้ว มาเรียนรู้เพื่อต่อยอดธุรกิจเดิมของคุณ หรือคุณต้องการสร้างแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเอง หรือเป็นโรงงานที่รับจ้างผลิต หรืออาจจะไม่รู้อะไรเลย แต่สนใจจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เชิญเข้ามาทดลองเรียนได้เลยครับ เราสอนตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งไปประกอบอาชีพได้เลยครับ ถ้าใครต้องการงานทำเกี่ยวกับด้านสร้างแพทเทิร์นด้วยคอมพิวเตอร์ เราก็สามารถหางานที่เกี่ยวข้องด้านนี้ให้ทำได้ด้วยครับ เงินเดือนสูง หรือใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้าอยู่แล้ว และอาจจะขายในประเทศหรือต้องการขยายออกไป ขายตลาดต่างประเทศก็เชิญได้เลยครับ และเราเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้ประกอบธุรกิจด้านการเมนต์โดยตรง พร้อมจะช่วยเหลือคุณทุกอย่าง พร้อมนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาปรับเปลี่ยนธุรกิจแบบเดิมของคุณ สู่ยุคดิจิตอล ห้าจี ให้ทันสมัยรวดเร็วทันใจ ธุรกิจเล็กหรือใหญ่ไม่ใช่ สาระสำคัญครับ เราเน้นการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาพัฒนาต่อยอดจากธุรกิจแบบเดิมๆ สู่ยุคดิจิตอล ห้าจี ให้ทันสมัยรวดเร็วยิ่งขึ้น นำความรู้ไปพัฒนาธุรกิจเดิม หรือสร้างธุรกิจใหม่ คิดอย่างไรทำอย่างไรจึงจะ ไปถึงเป้าหมาย เราคือโรงเรียนสอนสร้างแพทเทิร์นด้วยคอมพิวเตอร์สมัยใหม่ เน้น การเรียนการสอนด้านโปรแกรมสร้างแพทเทิร์นเสื้อผ้าเกรดไซส์และวางมาร์ค รวมถึงโปรแกรม สาม ดี Fitting โปรแกรมจำลองการเย็บผ้าใส่จริงทดแทนการ fitting แบบเดิมๆ ซึ่งต้องเย็บผ้าดิบแล้วเรียกเด็กในโรงงานมาลอง ถ้าใช้โปรแกรม สาม ดี Fitting ตรงนี้ก็คือเราไม่ต้องเสียเวลามานั่งเย็บ ผ้าจริง ก็คือใส่ในโมเดลหุ่นสามารถจะปรับไซส์ได้ แก้ไขได้ทันที ส่งไฟล์ให้ลูกค้าได้ทันที ไม่ต้องเสียเวลารอ ไม่ต้องเปลืองผ้า สามารถเห็นได้ทันที รวดเร็วทันใจ ส่งไฟล์แก้ไขให้ลูกค้า ได้อย่างรวดเร็ว ผ่านเฟซผ่านไลน์ได้ทันที สนใจเชิญเลยนะครับ เราสอนด้านนี้โดยตรงเกี่ยวกับโปรแกรมสร้างแพทเทิร์นเกรดไซส์วางมาร์กและโปรแกรม สาม ดี Fitting รวมถึงอุปกรณ์ กระดานดิจิทัลและเครื่องวาดแพทเทิร์นและตัดแพทเทิร์นด้วยคอมพิวเตอร์ครับผม เราสอนให้ทุกท่านสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่แล้ว ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงจากระบบเก่ามาเป็นระบบแบบใหม่ หรือสำหรับผู้เริ่มต้นที่จะประกอบอาชีพด้านตัดเย็บเสื้อผ้า สร้างแพทเทิร์นเสื้อผ้า หรือผู้ที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับด้านแฟชั่น หรือผู้ที่ต้องมีความต้องการมีความรู้เพิ่มเติม เชิญเข้ามาเรียนรู้ สายงานด้านนี้ได้เลยครับ สอนสร้างแพทเทิร์นด้วยคอมพิวเตอร์ สาม ดี Fitting เราสอนการใช้งานสร้างแพทเทิร์นเกรดไซส์วางมาร์กและก็ สาม ดี Fitting การสวมใส่เสมือนการเย็บผ้าจริง โดยไม่ต้อง มา Fitting ด้วยผ้าจริงอีกต่อไปแล้ว มองทุกอย่างบนหุ่นในคอมพิวเตอร์ และการใช้เครื่องมือ เครื่องวาดแพทเทิร์นเครื่องกระดานดิจิทัลสแกนแพทเทิร์นเป็นไฟล์คอมพิวเตอร์ จากกระดาษสู่ ไฟล์ดิจิตอล เก็บในคอมพิวเตอร์หรือแฟลชไดรฟ์เล็กๆอันเดียว สาม ดี Fitting เป็นโปรแกรมเสมือนการตัดเย็บจริง แต่ทุกอย่างทำในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ไม่ต้องรอตัดเย็บให้เสียเวลา เห็นได้ทันทีเลย ว่าตรงไหนหลวมตรงไหนครับ สามารถแก้ไขได้ทันที ไม่ต้องเสียเวลาตัดเย็บจริง